เขาเรียกอะไรอะรู้สิบแต่พูดร้อย
อ่าใช่
รู้น้อยแต่พูดเยอะ
อ่า
ถนัดวิจารณ์พระคนอื่น อ่าพระคนอื่น ไม่ดีหมดพระกูดีมาก นะไอคนอื่นล้างพระไอ้นั่นไม่ดีกูล้างไม่เป็นนะอ่า
ว่าพาล้าง
นะ อ่าว่าพระฉันเนี่ยเดิมๆ
อืม
อ่าถึงเวลาเนี่ยไปแอบจ้างเขาล้างองค์ละสามร้อยห้าร้อย
ไปสนามนี้ไม่ได้ไปดูพระไปโม้
ล้าง
อ่าไปโม้
ล้างล้างพาไม่ผิดล้างพาไม่ผิด
ไอ้พวกไอ้ไอ้พวกนี้ก็นะ
มีเยอะนะพี่มีเยอะ
ก็ก็ส่วนมากก็จะนั่งโม้อยู่อย่างนั้นนะ
เออใช่ไม่ได้
แล้วเวลาใครได้ดีกว่าก็ไปอิจฉาเขาไอ้นี่มันขายม้าไอ้นี่มันขายยาไอ้นี่ไปนู่นนะ
เออใช่ เรื่องจริง
เออ
เจอเยอะ สุดยอดเลยครับล้างแล้วล้างดีกว่าเยอะสวยแบบไม่ต้องใส่กรรม
อ่า ดังนั้นน่ะพระล้างเนี่ยคือพระผิวเดิม ไอ้พระไม่มีผิวเอาไปทำผิวใหม่นั่นคือพระ ผิวใหม่ จะขายราคาผิวเดิมไม่ได้แต่พระล้างคือพระผิวเดิม
อืม ล้างโซดาไฟผสมน้ำแค่นี้แหละครับอาจารย์
ขอรับครับผมสุดท้ายก็ตบด้วยสเตคีน
อืม อืม สนิมเขียวหายเกลี้ยงเลยสวยมากพี่ไก่ธนดลล้างแล้วชัดเจนขึ้นมากเลยครับตาคม
อ่ะโอเค นะฮะ
ล้างดีกว่าครับต้องล้างให้เป็นถึงจะสุดยอดอ่า แช่สเตย์คลีนต่อนะพี่
อ่ะก็จริงๆอ่ะมันมีสองอย่างอ่ะแช่ชูรสกับแช่สเตคีน
อืม
แช่สเตคีนก็จะนานหน่อย
นั่นไง
ถ้าแช่ชูรสก็เร็วหน่อยนะจะเป็นสีฟ้าเลย
อื ม
แต่ตอนเนี้ยได้มีหลายวิธีคุณเลือกเอาวิธีที่ ถนัด
อืม
หรือเลือกเอาวิธีที่วัสดุคุณมี
อืม
อ่านี่ คมชัดลึกขึ้นไหมจากทีแรก
สวยขึ้นเยอะเลย
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
ท่าเรือผมจำได้
อ่า
สองพันห้าร้อย
ผมมาไปตลาดนัดวัดแก้วคือต้องบอกว่านะตอนนะตอนผมเข้ามาราชบุรีใหม่ๆเนี่ย
อืม
มันยังไม่มีตลาดกอบกุล
อ่าใช่
ผมยังไม่ได้ทำ
อืม
นะผมก็ไปเดินซื้อตลาดวัดแก้วเนี่ยเหรียญพันแปดก็ซื้อ
อืม
เหรียญอัปปาก้ามีห้าสิบเหรียญเหรียญละสี่พันผมก็ซื้อ
อืม
เหรียญมหาปราบเนื้อเงินเนี่ยผมซื้อในงานประกวดโรงเรียนในร้อยสามพัน
อ๋อ อ๋อ
อ่าตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นศักดิ์ดำเนินหรือใครไม่รู้เอามาขายผม
อืม
เหรียญละสองหมื่นห้า
เนื้อเงิน
ผมซื้อซึ่งตอนนั้นน่ะเหรียญหลักพันด้วย
โอ้โห
ผมซื้อ
อืม
อ่ะแล้วผมก็ซื้อพ่อพิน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 คุณรู้ไหมวันเนี้ยล่าสุดเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดผมเพิ่งมานึกขึ้นได้
อืม
น่าน่าจะเป็นพี่ฝนกันแย้มใช่ไหม
อืม
พี่ฝนกันแย้มเนี่ยเอาไปขายผมที่งานกำแพงแสน
อืม อืม
เหรียญละสองหมื่นแปดป่ะ
อืม เนื้อเงินนะเว้ย
เนี่ยกระไหลทองเนี่ย
อืมอืม ฟิตสุดๆครับพี่คิด
ผมก็ซื้อ
อืม
นะครับเพราะอะไรถ้าเราศรัทธา
อืมไป
เรามีความสุขที่เราได้ครอบครอง
อืม
และถ้าวันนั้นน่ะ คนถามพี่โอ๊ตเหรียญสามดวงพ่อพีน่ะห้าพันซื้อได้ไหม
อืม
ไอตอนเหรียญละสามพันน่ะ ผมบอก หุ้ยแพงไป
อืม
แล้วเขาไม่ซื้อตอนเนี้ยเหรียญละสองสามหมื่นเนี่ย เขาจะด่าผมไหม อ่าหรือพระบางอย่าง นะพี่ นะอันเนี้ยหมื่นหนึ่งซื้อได้ไหม ผมบอกคุณชอบไหมล่ะ ถ้าคุณชอบคุณก็ซื้อไปเถอะซื้อได้ ถูกป่ะวันดีคืนดีซื้อมาหมื่นหนึ่งแบงค์
อืม
พระลงเหลือห้าพัน พี่เนี่ยเอาหมื่นหนึ่งผมขายพี่ ทำไมอ่ะก็วันนั้นพี่บอกหมื่นหนึ่งซื้อได้ผมเลยเอามาขายพี่
อืม
เฮ้ย ฉะนั้นถ้าเล่นพระแล้วไม่ได้ศรัทธาในพระไม่หนักแน่นอย่าเล่น เพราะคนที่จะประสบความสำเร็จในการเล่นพระ คือคนที่เล่นด้วยศรัทธา
อืม
เพราะศรัทธานี่แหละจะทำให้เราเก็บพระอันนั้นได้นาน และเวลาเก็บได้นานน่ะเวลาพระขึ้นน่ะหลายๆเท่าตัวจึงจะได้ ถูกไหม โมเมนต์ว่าพระกำไรท่วม แต่ถ้าเช่ามาไม่ศรัทธานี่จะลงอีกแล้วจะลงอีกไหม
อืม
ขายดีกว่าเออจะขึ้นจะขึ้นอีกไหมไม่กล้าขาย
ระแวง
ไม่มีประโยชน์
อืมยิ่งระแวงยิ่งหนัก
ฉะนั้นสไตล์ของการเล่นพระของผมแล้วผมเชื่อทุกคนที่เล่นเก็บพระประสบความสำเร็จคือเก็บหลายๆปี
ใช่ใช่
แต่เก็บไม่ขายเพราะตัวเองชอบ
อืมศรัทธา
ก็ไม่เห็นเขาจนแต่คนที่เล่นพระกล่าวว่าโอ้โหคุณฟังจากนักขายไง
อืม อืม
เล่นพระแบบนี้จะกำไรเท่านั้นเท่านี้ผมเห็นขายพระออกขาดทุนหมดอะ
ใช่ใช่
คือขายไม่ได้ก็ร้อนรนอยากจะผลักใส่ไล่ส่งหลวงพ่อแล้ว
อืม
มีความสุขเหรอครับ
อืม ตัวจริงครับเยี่ยมใช่ครับเหรียญนี้ซื้อพี่ฝนกันแย้มมาสองหมื่นแปด อ่าเสร็จอ่าอาจารย์โอ๊ตเช่าจริงจ่ายเงินสดไม่มีเช็คอ่า
ออกไม่จ่ายเช็คไม่ได้เพราะไม่มีสมุดเช็คฮะ
สำหรับผมสะสมพระที่พุทธคุณศรัทธาครับอ่า
อ่า ดังนั้นคุณจะซื้อพระน่ะคุณซื้อไปเถอะคุณกินเหล้าคุณยังกินได้เลย
ใช่
คุณเล่นการพนันคุณยังเล่นได้เลยเอา
อืม
อะคุณไปเที่ยวคุณยังไปได้ นะซื้อพระต้องมานั่งถามแพงไปไหม
อืม
ผมบอกคุณได้แค่ว่าพระองค์นั้นมีประวัติเป็นมาเป็นไปยังไง
อืม
ท่านเก่งยังไงเท่านั้นแล้วคุณไปประกอบการตัดสินใจที่จะศรัทธาหรือไม่ศรัทธาด้วยตัวคุณเองครับผม นะฮะ เออดังนั้นเวลาถามผมอะถามพี่ หลวงพ่อเนี้ย นะอยากได้ข้อมูลหลวงพ่อเนี้ยเก่งยังไงผมบอกคุณได้นะ หรือถามผมอะพระแบบเนี้ยพี่เท่านี้ซื้อได้ไหม อ่าผมก็จะเล่าให้คุณฟังว่าหลวงพ่อเก่งขนาดเนี้ยคุณคิดว่าซื้อได้หรือซื้อไม่ได้ก็ตัดสินใจเอา ใช่ไหมเพราะการได้โอกาสอ่ะโหมันได้โอกาสจาก เราต้องศรัทธาจึงซื้อถูกไหมล่ะ
ใช่
อ่า
อาจารย์ครับช่วยดูเหรียญให้ผมหน่อยได้ไหมครับเป็นพระของป้าข้างบ้านผมแกเดือดร้อนเป็นพระพ่อไฟรุ่นแรกครับพิมลชัยเทพบุรี
อ่าก็ได้นะแต่ว่าเบื้องต้นน่ะพี่เคยดู พี่พี่เคยเห็นเหรียญ หล่อปีเจ็ดศูนย์มามั้งยัง
อ่า เคยเห็นเหรียญรอบปีเจ็ดศูนย์มาบ้างยังครับพี่
พี่เคยเห็นพระพ่ออิ่มวัดหัวเข่ามามั้งยัง อ่ะ คือพี่ต้องมีพื้นฐานแบบมาก่อนพอสมควร
อืมโอ้โห
เพราะถ้าพี่ไม่มีพื้นฐานเลยนะ
อืม
เวลาพี่ไปถามเขาอะ คนเขาเห็นเพราะไปราคาเป็นล้านอะ พี่บอกว่าพี่ดูไม่เป็นอะเขาก็หาเรื่องหลอกพี่แล้ว
อืม
นะดังนั้นถามว่าดูให้ได้ไหมดูให้ได้แต่ถามว่าถ้าพี่จะได้รับคำตอบจากผมแล้วเข้าใจอ่ะพี่ต้อง มี พื้นฐานมาบ้าง
ใช่
ไม่ใช่ผมบอกว่าพี่ อันนี้ไม่แท้ อ่ะโอเควันหนึ่งนะไปเจอใครดูแท้โอ้โอ๊ตบางแพนะมันบอกเก๊เกลียดมาละ
อืม
เห็นไหม แล้วเหรียญตอนแรกใครได้แคปไว้มั่ง
ส่ง ยกปัดเลย
อ่ะเหรียญนี้ ตอนแรก โอ้เก็บน้ำสิลูก
สมัย สมัยก่อนเต่าสุขใจองค์ละห้าร้อยผมซื้อแปดร้อยผมหาว่าซื้อแพง
ใครซื้อ แจ๋วผมซื้อเท่าละแปดสิบบาทอ่ะ
อ่า อ่า มาตอนนี้ห้าหกพันก็ไม่มีใครขายครับอ่า เห็นแล้วครับที่บ้านผมมีอยู่ครับพี่มนชัย
อ่ะดังนั้นส่งมาเดี๋ยวดูให้
อ่า โอ้โห สวยกว่าเดิมเยอะเลย สุดยอดฝีมือครับอาจารย์ล้างได้ยังไง โอ้โห
ผมอยากผมอยากจะตีเจ้าแบงค์จริงตอนแคปหน้าจอไม่ปัดคอมเมนต์ออกอ่ะ
ลองดูนี่ โอ้โห
นี่สภาพตอนนี้กับสภาพตอนนี้ ล้างหรือไม่ล้างดีกว่ากัน
สวยขึ้นเป็นกองเลยครับอาจารย์ โอ้โห
อ่าคุณอย่าไปเชื่อไอ้พวก
มี
นะ เขาเรียกอะไรนะที่ เขาเรียกอะไรอ่ะรู้สิบแต่พูดร้อย
อ่าใช่
รู้น้อยแต่พูดเยอะ
อ่า
ถนัดวิจารณ์พระคนอื่น อ่าพระคนอื่น ไม่ดีหมดพระกูดีมาก นะไอ้คนอื่นล้างพระไอ้นั่นไม่ดีกูล้างไม่เป็นนะอ่า
ว่าพา
นะ อ่าว่าพระฉันเนี่ยเดิมๆ
อืม
อ่าถึงเวลาเนี่ยไปแอบจ้างเขาล้างองค์สามร้อยห้าร้อย
ไปสนามนี้ไม่ได้ไปดูพระไปโม้
ล้าง
อ่าไปโม้
ล้างล้างพาไม่ผิด
ไอ้พวกไอ้ไอ้พวกนี้ก็นะ
มีเยอะนะพี่ไม่เสีย
ก็ก็ส่วนมากก็จะนั่งโม้อยู่อย่างนั้นนะ
เออใช่ไม่ได้
แล้วเวลาใครได้ดีกว่าก็ไปอิจฉาเขาไอ้นี่มันขายม้าไอ้นี่มันขายยาไอ้นี่ไปนู่นนะ
เออใช่ เรื่องจริง
เออ
เจอเยอะ สุดยอดเลยครับล้างแล้วล้างดีกว่าเยอะสวยแบบไม่ต้องใส่กรรม
อ่า ดังนั้นน่ะพระล้างเนี่ยคือพระผิวเดิม ไอ้พระไม่มีผิวเอาไปทำผิวใหม่นั่นคือพระ ผิวใหม่ จะขายราคาผิวเดิมไม่ได้แต่พระล้างคือพระผิวเดิม
อืม ล้างโซดาไฟผสมน้ำแค่นี้แหละครับอาจารย์
ขอรับครับผมสุดท้ายก็ตบด้วยสเตคีน
อืม อืม สนิมเขียวหายเกลี้ยงเลยสวยมากพี่ไก่ธนดลล้างแล้วชัดเจนขึ้นมากเลยครับตาคม
อ่ะโอเค นะฮะ
ล้างดีกว่าครับต้องล้างให้เป็นถึงจะสุดยอดอ่า แช่สเตคีนต่อนะพี่
อ่าก็จริงๆอ่ะมันมีสองอย่างอ่ะแช่ชูรสกับแช่สเตคีน
อืม
แช่สเตคีนก็จะนานหน่อย
ได้ไหม
ถ้าแช่ชูรสก็เร็วหน่อยนะจะเป็นสีฟ้าเลย
อื ม
แต่ตอนเนี้ยได้มีหลายวิธีคุณเลือกเอาวิธีที่ ถนัด
อืม
หรือเลือกเอาวิธีที่วัสดุคุณมี
อืม
อ่านี่ คมชัดลึกขึ้นไหมจากทีแรก
สวยขึ้นเยอะเลย
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย